ร่างกายต้องการความเผ็ดนะหัวหอยอย่าหล่นนะ
พิซซ่าหน้าตำป่านะครับทุกคน พิซซ่าหน้าตำป่านะครับโอ้ยมีทั้งหอยมีทั้งกุ้งมีทั้งปูนะครับทุกคน เปิดน่ากินหลาย โอเคครับทุกคน <laughs> ลมพัดแรงมากนะครับทุกคนวันนี้นะครับ จุงกาแมวบางโปนเรื่อยๆเลยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจะได้ยินเสียงลมหรือเปล่านะครับเพราะว่าลมพัดแรงมากเลยนะครับวันนี้อากาศช่วงกลางวันเนี่ยร้อนมากนะครับแต่พอมาเย็นๆเนี่ยลมพัดวอยๆเหมือนกับลมแรงนะวันนี้นะครับก็มาพ้อกันหรือว่ามาพบกันกับผมนะครับประแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราวนะครับนะมาพบมาเจอกับผมก็มีแต่ของอร่อยนะครับมาจวดๆอีกแล้วนะครับทุกคนนะครับอร่อยแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมากินพิซซ่าหน้าตำป่านะครับนี่ทุกคนดูนะครับดู <laughs> พิซซ่าหน้าตำป่านะ <laughs> สุดยอดนะครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับอร่อยแน่นอนนะครับ ช่องนี้มีแต่ของอร่อยครับผมนะโอเคนะครับนอกจากมีพิซซ่าหน้าตำป่าแล้วนะครับก็ยังมีแกงเลียงนะครับนะเป็นแกงเลียงแบบแซ่บๆนะครับทุกคนนะแกงเลียงกุ้งสดนะครับนะเนี่ยนะครับทุกคนอุ้ย แล้วก็มี ผักโอ้มีเห็ดโอ้หลายอย่างเลยแล้วก็มีหน่อไม้ด้วยนะครับเขาใส่มาแบบโอ้โห น่ากินมากทุกคนนะหอมชุยๆเลยนะครับนะแล้วก็มีตำป่านะครับนะผักเราก็มีแค่ กะหล่ำนะครับกับแตงกวานิดหน่อยนะครับก็คงไม่หมดนะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะทุกคนนะโอเคนะครับก็ทุกคนนะครับก่อนที่เราจะกินก็ถามข่าวถามคราวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับส่วนตัวผมก็สบายดีนะครับขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้ทุกคนนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับนะก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ทานข้าวตักข้าวมานั่งทานพร้อมกันเลยนะครับเช้าๆนะครับ เย็นๆนะครับใครยังไม่ได้ทานข้าวมาจัดมาจวดพร้อมกันเลยนะครับโอเคทุกคนนะครับ ผมจัดก่อนเลยแล้วกันนะครับขอเป็นพิซซ่านะครับนะ ขอเป็นพิซซ่าหน้าตำป่าก่อนเลยนะครับ นี่ นี่นี่นี่ โอ้ทุกคนแป้งบางด้วยนะครับนะ นี่ อร่อยมาก หอมพิซซ่าหอมออริกาโน่นะครับความเผ็ดก็ได้จากส้มตำนะครับ เอาใส่ตำป่าอีกหน่อยนะครับ โอ้ อร่อยมากครับแกงเลียง สุดยอดนะครับ แกงเลียงเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยานะครับผม ถ้าแม่ลูกอ่อนนะครับคลอดลูกใหม่ๆนะครับ กินแกงเลียงนะครับ เพราะว่าแกงเลียงนะครับ เพื่อบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ น้ำนมเนี่ยเขาเรียกว่าผลิตน้ำนมนะครับ ให้เด็กได้กินนะครับ แต่ทุกวันนี้เขาอาจจะมียาขนาดอื่นอะไรที่มัน อาจจะดีกว่านะครับแต่ว่าคนสมัยแต่ก่อนเขาก็ ยังมีความเชื่ออยู่นะครับ แล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันมานะ อร่อยมากทุกคน พิซซ่าหน้าตำป่า หัวหอยใส่หน่อยนะ หัวหอยยังไม่ใหญ่นะครับเล็กๆ แกงเลียงสุดยอดเลย แตงกวาครับ กุ้งครับทุกคน แกงเลียงกุ้งสดนะครับสุดยอดครับ ตัวเผ็ดครับสุดยอด ว้าว ว้าวเผ็ดอร่อย อร่อยมากครับ เผ็ดด้วย ร่างกายต้องการความเผ็ด เย้เย้เย้ หัวหอยอย่าหล่นนะ เนี่ยทุกคน น่ากินมากแกงเลียง แป้งบางมากนะพิซซ่า นุ่มๆ เขาใส่หยวกกล้วยด้วยนะครับ อร่อยนะครับสุดยอดเลย ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับแฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ แกงเลียงอร่อยมากครับ อร่อยสุดยอดนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ถ้าหากว่าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงทุกวันนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะให้กับประแดงเพลินนะ ก็ท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามผลงานได้นะครับช่อง YouTube นะครับ PO เซราะกราวนะครับแล้วก็ ช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ PO เซราะกราวนะครับแล้วก็ ช่องทาง TikTok นะครับ T.O 2514นะครับแล้วก็ช่องใหม่นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ กินแซ่บแบบเพลินๆนะครับทุกคนนะเข้าไปดูเข้าไปชมได้นะครับนะ แวะเวียนเข้าไปให้กำลังใจได้นะครับทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ก็ได้เมนูเด็ดนะครับมากินกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับแซ่บนัวมากเลยนะ กุ้งตัวใหญ่ๆเหลือแต่หาง <laughs> อร่อยจังหูสุดยอดนะครับทุกคนว้าว พิซซ่าหน้าตำป่านะเปิด แกงเลียงนะครับแล้วก็ตำป่าแบบเด็ดๆแซ่บๆเฮ้ยสุดยอดนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมากินเมนูแบบแซ่บๆแปลกๆนะครับเป็นพิซซ่าหน้าตำป่านะครับแล้วก็ ตำป่านะครับ หอยเชอรี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแกงเลียงกุ้งสดนะครับปื๊ดสุดยอดนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็ไม่หมดนะครับแต่อิ่มแล้วนะครับก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณแมวบองโปนเรื่องเรียนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ถ้าหากว่าอยากให้เรากินเมนูอะไรนะครับมีเมนูเด็ดๆแปลกๆนะครับแนะนำเข้ามาได้เม้นเข้ามาได้นะครับจะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับวันนี้จุงกา สวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับไปพร้อมกับบรรยากาศยามเย็นๆยามค่ำๆนะครับสดชื่นสดใสนะครับบ๊ายบาย